มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ใช้โดรนเพื่อการเกษตรในจังหวัดพิจิตรนะครับถ้าโดรนเสียโดรนพังแล้วไม่รู้ว่าจะไปซ่อมที่ไหนหรือว่าทำยังไงที่นี่เขามีสอนครับ นี่เป็นการสาธิตการใช้งานโดรนเพื่อการเกษตรในงานเปิดฝึกอบรมฝึกยกระดับฝีมือหลักสูตรการซ่อมและบำรุงรักษาอากาศยานไร้นักบินหรือว่าโดรนครับจัดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพิจิตรตามหลักสูตรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยใช้สำหรับการเกษตรและก็เพื่อบุคคลส่วนบุคคลนะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพิจิตรกับทางสมาคมอากาศยานเพื่อการทดลองไทยหรือว่า TEAA ครับ นายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็บอกว่าพิจิตรเนี่ยเป็นจังหวัดแรกของภาคเหนือเลยนะครับที่เปิดฝึกอบรมการบินโดรนเพื่อการเกษตรปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมจากพี่น้องเกษตรกรมากเลยนะครับในการที่จะนำโดรนมาใช้เป็นเครื่องมือทั้งพ่นปุ๋ยหรือว่าสารเคมีทางการเกษตรหรืออาจจะหว่านเมล็ดพันธุ์เพราะว่าช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ลดต้นทุนของเกษตรกรได้มากครับ
ในเขตภาคเหนือเราเนี่ยเราได้รับ เราเป็นเจ้าแรกเลยนะครับเราเป็นที่แรกเลยที่มีการอบรมอย่างนี้ การใช้โดรนเพื่อการเกษตรกรรมเนี่ยก็ถือว่ามีความคล่องตัวมีความประหยัดแล้วก็ให้ความ ที่แม่นตรงแม่นยำมากขึ้น ก็ถือว่าเราใช้เวลาน้อยลงถ้าหากว่าเทียบกับการใช้แรงงานคนนะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่เกษตรกรก็จะได้มีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในการเกษตรกรมาทำเกษตร
มาถึงตรงนี้ส่วนสำคัญนะครับหลายคนเห็นอบรมกันแบบนี้แล้วต้องเสียตังค์เท่าไหร่มีการยืนยันแล้วนะครับบอกว่าอบรมครั้งนี้อบรมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็ปรากฏว่ามีทั้งพี่น้องเกษตรกรแล้วก็นักบินโดรนจากทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะมาจากอีสานบุรีรัมย์นี่ก็มานะครับภาคเหนือจากเชียงใหม่แล้วก็อีกหลายจังหวัดในภาคกลางเดินทางไปเรียนรู้กันเป็นจำนวนมากเลยครับ